ครับ ในแคว้นล้านนาโบราณนั้นมันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ นับตั้งแต่สุโขทัยนะครับ ไปจ๋นเถิงปู๊นนะครับ สิบสองปันนาเมืองจีนปู๊นนะ มา มีหลายเผ่าพันธุ์นะครับ ตี้เปิ้นอาศัยอยู่ในแคว้นนี้นะครับ อย่างเช่น ไตยวน ไตลัวะ ไตลื้อ ไตเขิน ไตยองนะครับ สี่ห้าเผ่าพันธุ์หลักๆ นะครับ เปิ้นใจ๊ภาษาเขียนเดียวกั๋นนะครับ หมู่นี้นะครับ ก็คืออักขระล้านนานั่นนะครับ แต่เวลาอู้นั่นนะ สำเนียงมันก็อาจจะผิดเพี้ยนกั๋นไปนิดๆ นะครับ เฮาก็ฟังกั๋นฮู้เรื่องอยู่นะครับ ทีนี้บ่าเดี่ยวมาเถิงบ่าเดี่ยวเนี่ยมันผ่านมาอยู่ 10 เจ้น 20 เจ้นแล้วนะครับ มา ก็อย่างว่านะครับ อันมาเถิงป๋ายๆ แล้วมันก็ผสมปนเปกั๋นโฮะกั๋นไปหมดแล้วนะครับ หันก่อ ก็แล้วแต่นะครับ อันภาษาล้านนาเปิ้นก็ถ่ายทอดกั๋นมาต๋ามสายของเปิ้นนะครับ บ่าเดี่ยวนี่มันเฮามาผ่อภาษาล้านนานะครับ ส่วนใหญ่มันก็เขียนเหมือนกั๋นนะครับ แต่บางกำนะครับ ก็เขียนกั๋นแตกต่างกั๋นออกไปนะครับ เฮาไปหัน เฮาก็จะไปฟั่งว่าเปิ้นเต๊อะนะครับ ผิดอันนั้นผิดอันนี้ถูกนะครับ ก็เฮาวิเคราะห์กั๋นต๋ามหลักภาษาล้านนาไปก่อนนะครับ ก็ว่ากั๋นไปนะครับ ภาษาล้านนามันก็เขียนได้อยู่หลายแบบนะครับ มันอันไหนมันก็ผิดบ่ผิดบ่ถูกนะครับ ก็เฮาก็ว่ากั๋นไปนะครับ ถ้าเฮาเขียนต๋ามหลักภาษาล้านนาแล้วมันมีตั๋วอื่นๆ โผล่มาแถม เฮาก็ไปเทียบเอานะครับ ถ้าเปิ้นมีหลักฐานโบราณนะครับ มาเทียบว่า เออ โบราณเปิ้นเขียนอี้นะ โบราณเปิ้นเขียนอี้นะ เฮาก็ต้องหยุ่นหยวนกั๋นไปนะครับ เพราะว่าคนเฒ่าคนแก่เปิ้นเขียนทิ้งไว้นะครับ ครับ วันนี้เฮาจะมาวิเคราะห์กำว่านะครับ ป๋งป่อยนะครับ ป๋งป่อย กำว่าป๋งป่อยนะครับ อันป๋งป่อยนะมันก็ ป๋ง เสียงจัตวามันจะต้องใจ๊ตั๋วปะนะครับ ป่อย เสียงเอกก็ต้องใจ๊ตั๋วปะนะครับ หันก่อ ป๋งป่อยนะครับ ป๋ง เฮาสะกดเลยนะครับ ป๋งมันก็ใจ๊ไม้ก๋งนะครับ ไม้ก๋ง มันป๋ง มันก็ต้องใจ๊ไม้ก๋งนะครับ ไม้ก๋งนี่คือไม้โก๊ะลดรูปนะครับ ไม้โก๊ะลดรูปก็คือสะกดด้วยตั๋วงะ หันก่อ ป๋ง <laughs> ป๋งได้แล้วนะครับ ป๋งเนี่ย ป๋ง ใจ๊ไม้ ก็คือไม้โก๊ะลดรูปนะครับ ไม้ก๋งเนี่ย ไม้ก๋งเนี่ย ก็คือไม้โก๊ะลดรูปนะครับ ป๋งได้แล้วนะ ป๋งป่อย ป่อยเสียงเอกก็ใจ๊ตั๋วปะนะครับ หันก่อ อันนี้ อันป๋อนะครับ ป๋อนะครับ สะกดตั๋วยะนะครับ ยะ อันนี้เป๋นหางยะ หันก่อ หางยะอย่างนี้ หันก่อ เปิ้นบอกว่าอันเมื่อมีตั๋วสะกดแล้วก็หื้อลบไม้ก๋างบนนี้ออกเหียนะครับ ก็อย่างนี้หันก่อ อันนี้มันป๋อย ป๋อยก็ใส่ไม้เยาะลงไปก็ป่อย หันก่อ ป่อยได้แล้วนะ ป๋งป่อยนะครับ ได้แล้วนะ ตั๋วแรก อันป๋งป่อย หันก่อ อันตั๋วตี้สองแล้วครับ อันตั๋วตี้สองเปิ้นบอกว่า อันนี้มันอย่างว่ามันบ่งามหน่อย ถ้าเทียบภาษาไทยแล้วมันบ่งาม เปิ้นก็จะเอาตั๋วละมาก้ำนะ เมื่อเอาตั๋วละมาก้ำนะ หื้อมัน แต่เวลาเอาตั๋วละมาก้ำ เปิ้นบ่อ่านออกเสียงตั๋วละนะครับ ตั๋วปะ ตั๋วละ หันก่อ มาก้ำ หันก่อ อย่างนี้หันก่อ เปิ้นบ่อ่านเสียงตั๋วละนะครับ อันป๋งนะครับ ไม้ก๋ง ทีนี้ละตั๋วงะนะครับ ตั๋วงะอันมันจะเอามาซ้อนตังลุ่ม หันก่อ เอามาซ้อนตังลุ่ม เปิ้นบอกว่ามันยาวไปนะครับ มันจะล้นบรรทัดนะครับ มันจะล้นบรรทัด หมายว่าไอ้ล้นบรรทัดตี้เปิ้นเขียนนะ เปิ้นก็เลยเอางะ อนุโลมเอางะมาไว้ตังหลังนี่เหีย อย่างอี้อ่านว่าป๋ง <laughs> ได้หันก่อ ป๋ง ป่อยนะครับ ป่อย เปิ้นก็จะเอาตั๋วละมาก้ำอยู่ละ เอาละมาก้ำละ ป่อยนะครับ ป่อย อันทีนี้มันย้ายบ่ได้นะ ไอ้ตั๋วอันเนี้ย มันย้าย เปิ้นก็เอาไว้ตั๋วละเนี่ยมันน้อยนะครับ บ่เป๋นหยัง โอเค เอาอะกัญย่อนเนี่ย เอาไว้น้อย ลุ่มนี่น้อยนะครับ อันใส่ไม้เยาะนะครับ ไม้เยาะ หันก่อ สะกดด้วยตั๋วยะนะครับ หันก่อ หันก่อ อันนี้ก็ป๋งป่อยนะครับ หันก่อ ได้แบบตี้สอง หันก่อ เปิ้นเอาตั๋วละมาก้ำนะครับ แต่เปิ้นก็บ่อ่านตั๋วละนี่นะครับ อ่านว่าป๋ง อ่านว่าป๋งป่อยนะครับ <laughs> เจ้าตังหน้าเนี่ย ป๋งป่อยนะครับ ท่านก็คงเห็นแบบอันอี้มาแล้วนะครับ อย่างอี้นะครับ ในโบราณน่ะ เปิ้นมีอย่างอี้ เขียนอย่างอี้นะ หันก่อ อันเนี้ยเปิ้นอ่านว่าม้านะครับ บ่ใจ้มะลานะครับ <laughs> ท่านต้องเข้าใจ๋นะ โบราณเปิ้นก็มีลูกเล่นของเปิ้นนะครับ เปิ้นเอาละมาก้ำไว้เฉยๆ หื้อมันงามนะครับ ม้านะครับ อ่านว่าม้า บ่ใจ้มะลานะ <laughs> บ่ใจ้นะครับ อันเนี้ยเพราะฉะนั้นก็อ่านตั๋วนี้อ่านว่าป๋งป่อยเหมือนกั๋นนะครับ อันแบบตี้สามนะครับ แบบตี้สามเนี่ย เฮาไปหันเปิ้นเขียนอย่างอี้นะ เปิ้นเอาละอันเนี้ยก้ำมาเนี่ย บ่ปอ เปิ้นเอาเป๋นหางตวยนะ มา อย่างอี้หันก่อ <laughs> ป่อยเป๋นหางอย่างเงี้ย หันก่อ แล้วก็ป๋ง หันก่อ แล้วก็ใส่อย่างเงี้ย ป๋ง หันก่อ เปิ้นก็เขียนอย่างเงี้ย หันก่อ ปัจจุบันแล้วเปิ้นบอกว่าอันตั๋วละ หางละนี่เปิ้นจะเอาไว้เป๋นไอ้ตั๋วสะกดนะครับ ตั๋วละน้อยเป๋นตั๋วก้ำ หันก่อ อันโบราณเปิ้นบ่สนใจ๋แล้ว เปิ้นเขียนมาก่อนแล้ว เปิ้นก็จะก้ำ จะละน้อย จะละ อันหางละเปิ้นบ่สนใจ๋แล้วก็เปิ้นก็เอามาก้ำไว้งามอย่างเงี้ยนะฮะ มันม้วนงามดี เปิ้นก็ว่าป๋งป่อยนะ ก็ป่อยก็ตั๋วละ หางละมาก้ำ หันก่อนะ เปิ้นก็เอาหางละมาก้ำเนี่ยนะครับ หันก่อ แล้วเอาตั๋วอากัญญอนไว้ตังลุ่มนี่แม่ แล้วก็ตั๋วยะ หางยะนะครับ อันเนี้ยก็ป๋งป่อยนะ ก็ป๋งป่อยเหมือนกั๋น หันก่อ ป๋งป่อยเหมือนกั๋น หันก่อ เนี่ย ป๋งป่อยเหมือนกั๋น หันก่อ ป๋งป่อย อันนี้ก็อ่านว่าป๋งป่อยเหมือนกั๋น หันก่อ มันสรุปแล้วมันก็เขียนได้อยู่สามแบบอย่างอี้นะครับ มันก็อย่างว่านะ เฮาอันแบบนี้นะ แบบหางละนี่เฮาก็ไปค้นเจอในเอกสารสำคัญสำคัญ อย่างเช่น ค่าวหงส์หินนะครับ เปิ้นก็ใจ๊อย่างอี้นะครับ หรือเอกสารสำคัญในโบราณหลายตี้นะ เปิ้นก็ใจ๊หางละอย่างอี้นะครับ มันก็ เฮาก็บ่จ้างว่าใดแล้วนะครับ เพราะว่ามีหลักฐานโบราณนะ แบบต้นๆ นี่เฮาสะกดเขียนต๋ามเสียงนะครับ ในภาษาล้านนาปัจจุบันมันเขียนได้อย่างอี้ไหม ป๋งป่อยนะครับ อันนี้เอาละมาก้ำนะครับ ป๋งป้อยนะครับ อันนี้เอาหางละมาก้ำแล้วก็ป๋งป้อยนะครับ ก็เอาสุดแล้วแต่ มันเขียนได้หลายแบบ สามแบบอี้ก็เอาเต้าอี้นะครับ มันก็บ่ผิดบ่ถูกนะครับ แต่เวลาเฮาไปขยายความหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยเนี่ย มันอย่างว่านะ มันจะยุ่งยากต๋อนนั้นแหละครับ เพราะว่าอันภาษาล้านนาของเฮามันเป๋นภาษาตี้มันต๋ายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาจะต้องใจ๊ภาษาอื่นๆ นะครับ มาปรับเทียบหื้อเป๋นอักขระล้านนาของเฮาเนี่ย มันก็อย่างว่านะครับ ภาษาตี้มันใก้เคียงตี้สุดในภาษาอันอื่นๆ เนี่ย มันก็คือภาษาไตนะครับ ตี้มันเกิดมาจากตี้เดียวกั๋นนะครับ ก็คือป้อของรามคำแหงเนี่ยนะครับ ผมเองเนี่ย ผมได้ใจ๊หลักก๋านของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่าเมื่อป๋ายปี๋ 28 นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่าอันก๋านตี้จะเอาภาษาไทยมาเขียนเป๋นในภาษาล้านนาเนี่ย ก็คือปริวรรตนั่นน่ะ ว่าปริวรรตเป๋นภาษาล้านนานั่นนะครับ ก็ทำได้อยู่สามแบบนะครับ ก็คือแบบตี้นึ่งนะครับ เปิ้นจะเอาไว้เขียนในหลักศิลาจารึกเอกสารสำคัญสำคัญโบราณนะครับ ก็เฮา เฮาบ่อู้เถิงแล้ว แบบมันยุ่งยากนะครับ เฮามาอู้เถิงแบบตี้สองเลยนะครับ แบบตี้สองนั่นคือก๋านตี้ยืมเอาอักษรไทยนะ ปรับเทียบหื้อเป๋นอักขระล้านนาตังบนนะ แล้วก็ประกอบกำขึ้นมาแบบภาษาไทยนะครับ ผสมผสานกั๋นไปตวยนะครับ บางครั้งไม้หรือสระมันบ่ตรงบ่ตัดกั๋นก็สามารถบูรณะกำศัพท์ได้นะครับ ก็อย่างนั้นนะครับ ก็อันเวลาอ่านนะครับ ท่านจะต้องนึกเถิงว่านะ ไอ้ตั๋วตี้เขียนเหล่านั้นนะมันเป๋นภาษาล้านนานะครับ อย่างเช่นตั๋วนี้หันก่อ ท่านหันเป๋นปอปาแม่นก่อครับ อันนี้ท่านต้องนึกว่ามันเป๋นตั๋วปะนะครับ <laughs> มันอย่างอี้แหละครับ เพราะว่าเฮาต้องนึกว่าอย่างอี้นะ คนทั่วไปมันถึงเข้ามาอ่านบ่ได้นะครับ มันจะผิดเพี้ยนสำเนียงนะครับ คนทั่วไปมันจะต้องไปอ่านในแบบตี้สามปู๊นนะครับ ก็เดี๋ยวเฮาค่อยอู้กั๋นมา เอาแบบตี้สองก่อนนะ ป๋งนะครับ เอาตั๋วปอปาเนี่ยมาเทียบเป๋นตั๋วปะเนี่ยหันก่อ อันไม้ก๋งนี่เฮาบ่เอามาตวยแล้วนะครับ แบบตี้สองเนี่ย แบบตี้นึ่งเปิ้นเอามาตวยนะครับ ไม้ก๋งเนี่ย เปิ้นบ่เอา บ่เว้นนะครับ ป๋งนะ ไอ้ตั๋ว อันตั๋วงะก็คือตั๋วงองูนะครับ ตั๋วนี้อ่านว่าป๋งนะ บ่ใจ้ปงนะ หันก่อ คนทั่วไปมาอ่านว่าปงเนี่ย มันบ่ได้แล้ว อ่านว่าป๋งนะครับ ป๋งป่อยนะครับ ป่อย ตั๋วปะนะ ตั๋วปะก็เอาตั๋วปอปานะครับ ไม้เอกก็เนี่ย ไม้เยาะก็คือไม้เอกนะครับ ตั๋วอากั๋นย่อนนะครับ อากั๋นย่อนก็ตั๋วออ่างนะครับ หันก่อ หางยะก็ตั๋วยอยักษ์นะครับ หันก่อ ได้เลย หันก่อ อ่านว่าป๋งป่อยนะครับ บ่ใจ้ปงป่อยนะครับ อ่านว่าป๋งป่อยนะครับ อ่านว่าอย่างนี้นะครับ อันตั๋วตี้สองนะครับ ตั๋วตี้สองนี่เปิ้นเอาละมาก้ำ หันก่อ ตั๋วปะนะครับ ตั๋วปะ ตั๋วละก้ำ ลอลิง หันก่อ ลอลิงนะครับ ตั๋วงะก็งองูนะครับ ป่อยนะครับ ตั๋วปะนะครับ ตั๋วละก้ำนะครับ ไม้เยาะนะครับ ตั๋วอาก็อากั๋นย่อนนะครับ ออ่างนะ ป๋ง หันก่อ ท่านลองอ่านว่าอันนี้ ต๋ามหลักภาษาล้านนา เปิ้นต้องตั๋วละนี่เปิ้นบ่อ่านนะครับ หันก่อ อ่านว่าป๋ง อันตั๋วละ อันนี้เปิ้นบ่อ่านก็อ่านว่าป่อย ป๋งป่อย เต้าตังหน้าเนี่ย ป๋งป่อย หันก่อ เนี่ยเปิ้นนะ บ่อ่าน บ่ใจ้ปรงปล่อยนะฮะ บ่ใจ้อัน คนทั่วไปมาอ่านได้นะครับ หันก่อ ก็ มันก็เป๋นอย่างอี้นะครับ ป๋งป่อยนะครับ ป๋งป่อยนะครับ อันตั๋วตี้สามนะครับ อันตั๋วตี้สามก็ป๋งป่อยนะครับ ป๋งป่อยเหมือนกั๋น หันก่อ อันตั๋วตี้สามนั่น ป๋งป่อยนะครับ อันก็ตั๋วปะนะครับ ปะ ก็ปอปาเขียนนะครับ อันหางละนะครับ หางละก็คือมันก็ลอลิง จะเป๋นหางเป๋นละน้อยก็ลอลิงนั่นแหละครับ ไม้เยาะก็คือไม้เอกนะครับ หันก่อ อันนี้มันเยาะ มันบ่ถูกแล้ว โทษทีนะครับ เยาะนี่บ่ใจ้แล้ว บ่ใจ้แล้ว โทษที อันต้นๆ ตวยนะครับ โทษทีนะครับ โทษที ตั้งแต่เรื่องป๋งป่อยนะครับ โทษที มันป๋งนี่นะครับ ไม้ก๋ง ไม้ก๋ง มันไปพิมพ์ผิดนะครับ ไม้ก๋งนะครับ โทษที โทษทีนะครับ อันแรกๆ มันไม้ก๋งนะครับ ป๋งนะครับ ป๋ง ไม่ใช่ไม้เยาะนะครับ ไม่ใช่ไม้เยาะ <laughs> ผิดไปนะครับ อันป๋งครับ ก็งองูนะครับ เนี่ยแมะ เขียนเต้ากับไอ้แบบตี้สอง แบบไอ้ตั๋วตี้สองนี่เลย มันก็เขียนเต้ากั๋นนะครับ ป๋งป่อยนะครับ ตั๋วปะนะครับ มันตั๋วหางละก็ลอลิงนะครับ ไม้เยาะก็ไม้เอกนั่นนะครับ หันก่อ อันตั๋วอากัญญอนนะครับ หันก่อ ตั๋วหางยะครับ หางยะ ได้แล้วครับ มันได้เต้ากั๋นนะครับ แบบตั๋วตี้สองนะครับ ป๋งป่อยนะ อ่านว่าป๋งป่อย บ่ใจ้ปลงปล่อยนะ <laughs> ป๋งป่อยนะ อ่านว่าป๋งป่อยนะ อันนี้มา ก็ต้องอ่านอย่างอี้นะครับ หันก่อ ก็อันนี้จะต้องเป๋นคนตี้เฮียนฮู้ภาษาล้านนามาอ่านนะครับ ต้องนึกเสียว่าอันนี้เป๋นตั๋วปะนะครับ ตั๋วงะนะครับ หันก่อ ไม้เยาะนะครับ ตั๋วอะกัญญอนนะครับ ตั๋วยะนะครับ หันก่อ อันเนี้ยต้องอ่านเป๋นอย่างนี้นะ ต้องอ่านเป๋นตั๋วอักขระล้านนานะครับ เถิงจะอ่านบ่ผิดสำเนียงนะครับ คนตี้อันทั่วไปนะครับ หื้อไปอ่านแบบตี้สามปู๊นนะครับ แบบตี้สามปู๊นก็คือหลักก๋านเปิ้นก็บอกว่าอัน หื้อฟังเอาเสียงภาษาล้านนาตางบนปู๊นน่ะ เปิ้นว่าจาใดนะครับ ก็เอาภาษาไทยเขียนไปจานั้นนะครับ เฮามาผ่อเลยนะครับ อันเปิ้นว่า เฮาบ่ผ่อก็ได้ ตางบนว่าเปิ้นว่าจาใดนะครับ เฮามาหลับต๋าก็ได้ อ่านว่าป๋งป่อยนะครับ เขียนว่าหื้อมันได้นะ ป๋งป่อยนะ อันนี้มันป๋งอะหยังนะครับ อันนี้มันปง หันก่อ มันป๋งอะ ป๋งเสียงจัตวานะครับ ก็ใส่ไม้จัตวาเปิ้นเนี่ย ป๋งเนี่ย หันก่อ ป๋ง อันนี้ป๋งแล้วยัง ป๋งแล้ว หันก่อ ป๋งแล้ว ป่อย ป่อยก็ป่อย ใส่ไม้เยาะไม้เอกเข้าไปครับ ป่อย ป่อยแล้วนะ หันก่อ ได้เลย หันก่อ อันป๋งป่อยแล้ว อันตั๋วตี้สองแล้ว ป๋งป่อยเหมือนกั๋น ป๋งป่อยนะครับ ป๋ง อันนี้ก็ป๋ง ป๋งป่อยนะครับ ป๋งป่อยนะครับ ป่อยเนี่ย หันก่อ สะกดได้อี้ก็ป๋งป่อย หันก่อ อันตั๋วตี้สามเนาะ อันตั๋วตี้สามก็ป๋งป้อย หันก่อ ป๋งป้อยนะครับ นะ ได้เลยหันก่อ สามตั๋ว ป๋งป้อย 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 หันก่อ แต่ทีนี้มันก็อย่างว่านะครับ ถ้ามันมาจากแบบตี้สองนั่น มันก็อย่างว่ามันป๋งป้อย มันบ่สวยงามในภาษาเขียนเนาะครับ เมื่อมันบ่งามในภาษาเขียน เฮาก็อนุญาตอนุโลมนะครับ สองตั๋วหลังเนี่ย อนุโลมหื้อมันเอาละมาก้ำได้นะครับ เอาละมาก้ำได้ก็เขียนอย่างอี้นะครับ หันก่อ อนุโลมนะครับ อนุโลมป๋งนะครับ อ่านว่าป๋งนะครับ ป๋งนะครับ ป้อยนะครับ ป๋งป่อย บ่ใจ้ปลง ปลงปล่อย บ่ใจ้นะ อ่านว่าป๋งป่อย ตั๋วละมันต้องไปอ่านแบบตี้สองนั่นนะครับ หลักก๋านแบบเดียวกั๋นนะครับ อันตั๋วตี้สามแล้วก็อนุโลมหื้อนะครับ อนุโลมหื้อเอาตั๋วละมาเขียนได้ เอาตั๋วละมาก้ำได้ หันก่อ แต่บ่อ่านออกเสียงตั๋วละนะครับ อ่านป้อยนะครับ เอาละมาก้ำนะครับ ก็อนุโลมหื้อมาเขียนอี้ได้ แต่อ่านว่าป๋งป่อยนะครับ อ่านว่าป๋งป่อย เต้าตั๋วตังหน้าปู้นนะครับ ตั๋วละก้ำนี่มันบ่ต้องไปอ่านเปิ้นนะครับ อ่านว่าป๋งป้อยนั่น อย่างอี้นะครับ มันก็ แบบตี้สามนี่มันก็ยังมีข้อยกเว้นอยู่หลายต๋อนอยู่นะครับ หันก่อ ก็มันก็ต้องยุ่งยากอย่างอี้นะครับ เพราะว่าเอาภาษาอื่นเปิ้นมาเทียบเคียงเขียนนะครับ ภาษาไทยมันเป๋นระบบห้าเสียงนะครับ อันภาษาล้านนาของเฮาเป๋นระบบหกเสียงนะครับ เวลาเอามาเขียนนะ มันต้องดัดแป๋งกั๋นหน้อยนะครับ อันมันภาษาไทยเปิ้นก็เขียนได้บ่กู้กำครับ ในภาษาไทย ภาษาล้านนาของเฮาเนี่ย มันก็ต้องดัดแป๋งนะ เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนั่นแหละครับ ครับ อันภาษาล้านนาตางบนเปิ้นก็เขียนได้อยู่สามแบบอย่างอี้นะครับ หันก่อ ขอหื้อต้านไปพิจารณากั๋นนะครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ